Visa และ Master Card ตอนนี้ยังเป็นพันธมิตรกับ Binance อยู่ เพียงแต่แต่ว่าเรื่องที่ Binance มีปัญหาอยู่กับประเทศนั้นประเทศนี้ในกฎระเบียบต่างๆ แต่ Visa และ Master Card ก็ยังเป็นพันธมิตรกับ Binance อยู่ ความเป็นพันธมิตรจะเหนียวแน่นขนาดไหน ฉะนั้นวันนี้เราต้องไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า Visa กับ Master Card ยังจะไปต่อกับ Binance ได้มากน้อยขนาด ไหนนะครับ แล้วมีกฎ มากน้อยขนาดไหนเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้นะครับทาง Master Card กับ Visa ก็ยังเป็นพันธมิตรกับ Binance อยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าต้องเผชิญกับกฎระเบียบยุบยิบยิบย่อยนะครับ โดยเฉพาะประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศอังกฤษนะครับ แคนาดา ญี่ปุ่น เคแมน มอนตา ประเทศไทยด้วย และอีกหลายๆประเทศนะ อย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็มีปัญหากับ Binance หมดเลย แต่ว่าทาง Visa กับ Master Card ยังมั่นใจใน Binance อยู่ แต่ว่าทาง Visa นะครับ ก็ต้องขอคุยก่อนกับ Binance ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงต่อไป แต่มันมีบทความอันหนึ่งนะครับ ในการสัมภาษณ์ของ Final Time นะครับ Financial Times นะครับ ว่าทั้งสองอ่ะรับรู้ข้อกังวลต่างๆ ข้อกฎระเบียบต่างๆของ Binance อ่ะที่มีต่อประเทศต่างๆด้วยนะครับ แต่ทางด้าน Visa นะต้องขอในการเจรจาอยู่ นะครับ แต่ Binance อ่ะ ก็ต้องรับมือกับสิ่งนี้ด้วยนะครับ คือต้องต้อง ต้องเอาใจหน่อย ต้องเอาใจ Visa หน่อยนะ เพราะว่า Visa ก็เป็น เป็นฐานนะครับ ที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการชำระเงิน แต่ Master Card นะครับ เขาก็ ครึ่งหนึ่งกับ Binance เหมือนกันนะครับ คือว่าเขาเนี่ยก็หวังนะว่า Binance เนี่ยจะทำภายใต้กฎระเบียบ หรือไหลไปตามกฎระเบียบได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันอ่ะธนาคารหลายแห่งนะครับ ในสหราชอาณาจักรเนี่ย ก็ ตัดความสัมพันธ์กับ Binance ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Barclays นะครับ แล้วก็ Standard นะครับ Standard ก็ ตัดกับ Binance ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็จะมีอีกหนึ่งบริษัทนะครับ ที่ตอนนี้เลิกเป็นพันธมิตรกับ Binance ก็คือ Clear Junction นะครับ ตัวนี้ ก็คือเป็น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับการชำระเงินด้วยและสำคัญมากในยุโรปนะครับ ได้ตัดความสัมพันธ์กับ Binance ไปอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม Visa Mastercard ก็ยังคงอยู่เคียงข้าง Binance ซึ่งหมายความว่า Binance ยังมีลูกค้าอยู่จำนวนมาก เมื่อพิจารณาจากขนาดบริษัทการชำระเงินทั้งสองนะครับ Binance ยังนำเสนอบัตร Visa นะครับ เป็นบัตรเดบิต Visa ให้แก่ลูกค้าเพื่อจะสามารถนำมาใช้บนแพลตฟอร์มของตัวเองได้ มาแลกเปลี่ยนในเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับ ฉะนั้น ท่ามกลางความไม่แน่นอนของหุ้นส่วนทางธุรกิจ Binance ทางบริษัท Visa และ Master Card เนี่ยก็ยังมีความสนใจในภาคเงินสกุลดิจิตอลนะครับหรือ ภาคสกุลคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเพิ่มเติมนะครับล่าสุด Visa นะครับได้อนุมัติ Crypto Spend ให้กับออสเตรเลียและได้ออกบัตรเดบิตเพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระเงินด้วยคริปโตอีกด้วย แต่ปัญหาก็คือว่าความกังวลด้านกฎระเบียบต่างๆเนี่ยของ Binance เนี่ยตอนนี้ มันมีรอบด้านเลยนะครับดังนั้น Binance ตอนนี้เจออะไรบ้างนะครับดังนั้นการพุ่งเป้าของหน่วยงานกำกับดูแล แต่ละประเทศต่างๆนะครับก็ มุ่งเน้นไปที่ Binance เนี่ยเกิดหลังจากที่หน่วยงานกำกับดูแลของสหราชอาณาจักรนะครับอย่าง Financial Conduct นะครับ Authority ตัดสินว่าบริษัทไม่ได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการในประเทศ ในฐานะ ธุรกิจ สินทรัพย์นะครับคริปโตนั่นเองส่วนประเทศอื่นๆได้ออกคำเตือนเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของ Binance ด้วยเช่นกัน Binance ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ อย่างเช่นการให้ความช่วยเหลือในการฟอกเงินการจัดหาเงินทุนให้กับการก่อการร้ายการสนับสนุนสแกมบนแพลตฟอร์มอีกด้วยนะครับนอกจากนี้หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐอเมริกาอย่าง Federal Trade Commission นะครับได้รับการร้องเรียนลูกค้าประมาณเจ็ดร้อยหกสิบรายที่เกิดบนแพลตฟอร์มการซื้อขายนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาการเรียกร้องส่วนใหญ่มันยังรวมถึงลูกค้าไม่สามารถถอนเงินออกจากแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เมื่อเร็วๆนี้อย่างชางเพิงเจ้านะครับ ซี อี โอ ของ Binance กล่าวว่าบริษัทกำลังปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านกฎระเบียบซึ่งเขากล่าวว่าบริษัทเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับพวกเขามีข้อบกพร่องบางอย่างระหว่างทางนั่นเองนะครับน่าก็น่าจะเอาเงินไปหมุนบ้างนะครับ <laughs> แล้วก็เลยมีปัญหาอยู่รวมถึง รัฐบาลก็พยายามที่จะต่อต้านอย่างรุนแรงด้วยนะครับทำให้ Binance เนี่ยก็ต้อง ทำธุรกิจให้มันคล่องนะครับแล้วก็เงินต่างๆเนี่ยมันก็ เอานะมันก็มีปัญหาไปกับการผันผวนของราคาคริปโตด้วยนะครับโอเคครับแล้วด้านกฎระเบียบต่างๆเนี่ยตอนนี้ Binance เนี่ยหาวิธีรับมือแล้วนะครับ จากตรงเนี้ยที่เราได้เห็นจากบล็อกโพสต์นะครับของชางเพิงเจ้าประกาศว่า Binance อ่ะกำลังดำกำลังทำงานภายใต้กฎระเบียบครับโดยเพิ่มทีมงาน compliance นะครับถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยเป็นสองเท่าภายในปีนี้ก็คือว่า จะมาช่วยดูแลเรื่องกฎหมายนะครับเขาเปิดเผยว่าทีมงานด้านกฎระเบียบระหว่างประเทศเนี่ยของ Binance และคณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ยเติบโตขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับเติบโตขึ้น ห้าร้อย จริงๆนะครับแล้วก็มีปัญหากับนานาประเทศก็มีส่วนจริงๆด้วยเหมือนกันและนี่เองทำให้ Binance เนี่ยต้องหาพันธมิตรเพิ่มหาทีมงานเพิ่มนะครับที่เก่งทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับสินทรัพย์ใน ประเทศหรือในท้องถิ่นนั้นๆนะครับรวมถึงคนมีอิทธิพลในท้องถิ่นนั้นๆด้วยที่จะ ช่วย back up ให้กับ Binance นะครับฉะนั้นเจ้ากล่าวว่าเราวางแผนที่จะเพิ่มขนาดทีมของเราเป็นสองเท่าภายในสิ้นปีนี้นะครับโดยมีการปรึกษาที่มีคุณสมบัติและมีประสบการณ์คอยสนับสนุน Binance เติบโตอย่างรวดเร็วมาก และไม่ได้มีทุกอย่างถูกต้องเสมอไปแต่เรากำลังเรียนรู้และปรับปรุงทุกวัน เจ้านะครับยังตั้งข้อสังเกตว่าการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับมาตรฐานต่างๆของบริษัทเช่น Binance มีความสำคัญต่อการเติบโต ต่อเนื่องเกี่ยวกับของอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนะครับอันนี้ที่มามาจากซีบล็อกนะครับก็ได้เรียบเรียงข้อมูลไว้โดย Siamblockchain นะครับฉะนั้นเรื่องของ Binance ตอนนี้นะครับก็กฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันเข้มข้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้ Binance เนี่ยต้องมีการปรับตัวโดย หาทีมงานที่มีความเกี่ยวข้องสมองไวสมองเพชรนะครับด้านกฎหมายต่างๆเพื่อจะไปทำงานในท้องถิ่นหรือประเทศนั้นๆนะครับที่จะสามารถต่อสู้คดีได้ รวมถึงสามารถปิดพิ้วคดีต่างๆได้รวมถึงมีผู้นำนะครับที่เป็นคนที่มีอิทธิพลนะในการที่จะสนับสนุน Binance Binance จ้างไม่อั้นครับเตรียมตัวแล้วว่า เขาเนี่ยจะต่อสู้กับ ทางรัฐบาลเนี่ยสักตั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเบื่อแล้วเพราะว่า รัฐบาลเนี่ยโจมตี Binance เยอะเกินไปนะครับตอนนี้ Binance ได้แต่ตั้งรับนะครับแล้วแถมเนี่ย ในข่าวที่ผมทำมาอีกนะ รัฐบาลอิตาลีนะครับก็ไปตีหัว Binance แบบหัวแบะเลยนะครับคือว่าไปฟ้องร้องนะครับแล้วก็แบน เกี่ยวกับ เว็บของ Binance ที่มีการขายหุ้นคริปโตโดยเฉพาะเลย Binance ก็รู้สึกว่ามันเกินไปนะครับเพราะว่าเขา ทำทุกอย่างมานะครับมันก็ถูกต้องและตามกฎเกณฑ์แล้วแต่เพียงแต่รัฐบาลพวกนี้ไม่ยอมรับเท่านั้นในการบริการให้การบริการแบบใหม่ของ Binance ดังนั้น Binance ต้องสู้นะครับและปีหน้าเราจะให้ได้เห็นดีกันว่ารัฐบาลจะสู้กับ Binance Binance จะมีการตอบโต้อย่างไรบ้างเพราะขนาด Binance นะครับยังมีการเผาเหรียญเนี่ย เผา จำนวนเหรียญเนี่ยให้มันลดลงในครั้งที่สิบหกนะครับนั้น พอจะเผาเนี่ยรัฐบาลก็มาเผา Binance ทันทีนะออกข่าวหาเหวอะไรพวกนี้มาให้ Binance เนี่ยปวดหัวเล่นเลยนะครับ Binance คงไม่ปวดหัวเท่าไหร่แต่คนที่เป็นเม่านะครับแล้วคนที่มีสายป่านไม่เยอะก็ตกใจช็อกนะครับกับ ข่าวต่างๆเนี่ยที่ Binance โดนนะครับก็เป็นกลอย่างหนึ่งของกลุ่มพวกวาฬที่ตั้งใจที่จะเล่น บริษัทพวก Exchange พวกนี้นะครับทำการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีพวกนี้ต้องการจะเล่นรวมถึงพวกกลุ่มมีอิทธิพลเขาก็พยายามที่จะควบคุมเรื่องของการตลาดในคริปโตเคอเรนซีด้วยฉะนั้น ข่าวบางทีเราก็ต้องระวังเหมือนกันว่ามันจะไปทิศทางไหนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่าท่านผู้ชมจะเป็นแฟนคลับของ Binance และเป็นกำลังใจให้กับ Binance นะครับและผมอยากให้ท่านผู้ชมตอบนะครับมีอยู่สองข้อด้วยกันคือหนึ่งถ้า Binance ตั้งทีมงานมาแล้วรู้ทางด้านกฎหมายเขาจะสามารถเอาชนะรัฐบาลได้หรือไม่กดหนึ่งถ้าไม่ได้กดสองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใครและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะว่าเรามีสี่ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่มนะครับโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถเข้าไปชมได้เลยหรือเข้าไปดูได้เลยเพราะว่าใน Line กลุ่มนะครับก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดต่างๆมีเกี่ยวกับ เรื่องของข่าวสารคริปโตเคอเรนซีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดจะเข้ากลุ่มนี้คือฟรี แต่ นะครับให้ทักมาที่ Facebook เพราะใน YouTube บางทีผมไม่ได้มองนะครับและก็ไม่ได้ใส่ใจในคอมเมนต์ด้วยนะครับฉะนั้นแนะนำว่า Facebook เหมาะที่สุดและผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับเพราะลิงก์มีการอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยทุกชั่วโมงนะครับจะมีการอัปเดต ยู อาร์ แอล หนึ่งครั้งฉะนั้นแนะนำว่าให้ทักมาที่ Facebook ดีกว่าแต่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันแล้วผมก็หวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ